สวัสดีครับผมลูกชาวนาพะเลาะมือนี้ก็ได้มาอัปเดตราคาควายของ
คำสอน
พอคำสอนนะครับเนาะ เป็นไงมาอัปเดตราคาควาย ควายงามพนนะครับเนาะ
พวกพื้นบ้าน
เป็นควายโค้มครับ
พื้นบ้าน
ควายบ้านๆเนาะควายโค้ม อันพ้นท้องบ่พ่อตอนนี้ท้องบ่ครับ
ท้องท้องครับท้องท้อง
โอ้ท้องได้สักเดือนครับ
ท้องได้ สี่เหยียบห้าเดือนแล้วครับเหยียบห้าเดือน
สี่เดือนกว่าเกือบห้าเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
คนเป็นลูกความลูกคนตัวแม่ตัวผู้พ่อ
ตัวแม่ครับตัวแม่
ลูกคนตัวแม่โอ้ลูกคนงามเดี๋ยวส่งลูกดีครับ
งามลูกงามลูกงามพูดอะลูกทายลงทาย
โคมแม่ลูก ลูกตัวแม่ครับผม ซื้อสองได้สามครับตัวโคมเนี่ย
เป็นอะไร
โอ้ฟัง กิมบวมหลายแล้วครับเพราะว่า
ยัดยัดยัดนะครับ
ว่าตื่นกล้องครับตื่นผม สูงไรเท่าไหรครับเนี่ย
ร้อยสามสิบครับ
โอ้สูงร้อยสามสิบครับเนาะ
ตัวนี้สูงบ่สูงหลาย
อืม สูงร้อยสามสิบบวกครับลูกตัวที่ครับฟ้าในท้อง ฟ้าในท้องตัวลูกที่ไหนครับ
ฮะ
ในท้อง
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
หน้าตาดีหน้าตานี่เบิ่งเลยหน้าตา
โอ้นะ เบิ้งครับ
ว่าจะนี่หน้าตาดี
หน้างามเขาเปิดดีครับ
เขาเปิดหน้าตาดี
ครับผมโอ้อ่องข้อสวยครับ
ของข้อสวย
ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม
ยัดยัดยัด
แข้งขาเพิ่นดีครับเด้อ แข้งขาใหญ่ดีครับเพิ่น
ให้ดีนี่หน้าตาดี
ครับสูงร้อยสามสิบบวกครับตัวนี้
เบิ่งหูข้างท้ายท้ายดี
ครับ
ยัดยัด เออ
อันนี้
ไปเรื่อยไปท้ายดี
<coughs> สมกับ
มันห่างกันหมด
สมกับพ่อบ้านๆเนาะพ่อเนาะ
ครับน้องพอมันบ้านเบิด
พ่อคุ้มฝูง ครับผมโอ้หางงามดีครับ
หางามดีทุกตัว
หางงามลามดีครับผม
ท้ายดี
สวยดีครับผม
สวยครับสวยต้นสวย ลูกแรกลูกตัวสองกับแล้วนั่นลูกงาม
ครับ
สวยดี นี่จำตานี่แม่นเบิดนี่บ้องข้ออ่องแก้มจำแก้มจำหยังเบิดแม่นเบิด
ครับ ตา อ่องข้ออ่องข้อมีสองอ่องครับโอ้
ครับ
อัตลักษณ์มัดชัดเลยครับผมเนี่ย
อัตราถูกต้องเบิดอ่องข้อสอง
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อมีสองอ่องครับ
ครับตาจำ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 
แข้งขาใหญ่ดีครับผม
ขายดีเบิด
ใช่ใช่ครับกล้วยมุ้ยตำนี้นะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่มีตำหนิบ่มีหยัง เพราะว่าเมื่อนี้ต้องการที่ว่าลงคลิปนี้เดี๋ยวกายขายยกคอก
สวย ครับผม
ขายยกสามตัวแจ้แล้ว
ลูกลูกคนทรงงามๆครับลูกคนงามดีครับอยู่ที่ พี่น้อง เกษตรกรผู้ใดอยากทักทายก็ ทักมานะครับเด้อ
เออบัดนี้ท้ายทางลูกมันบัดนี้ไล่ลูกท้ายทางดากลูกมันสวย
ครับ ครับงามดีครับลูกคนสวยดีครับลูกตัวแม่นะครับเด้อพี่น้อง
ลูก
เป็นลูกตัวแม่
คนละลูกม้วนท้ายลูกคนหนึ่ง
หางไงดีครับทรงลูกดีครับใช่ไงดีอยู่
ยัด ลูกกับตัวใหญ่แล้ว
ครับ
แปดสิบ นี่กัน
ราคาเปิดไว้กับแปดสิบนะพ่อเนาะ
ครับแปดสิบแม่ลูกแปด
แปดหมื่นบาทด้วยกันครับผม
เจ้าหน้าธรรมดาหน้าตาดีมัด
แม่นครับ
สามตัวขายยกคอกเลย
สวยดีครับผมสวยดี
สวยดีโอ้ยหน้าเขาตัวนี้สวยมากสวยดี
ลูกคนทรงดีครับทรงลูกดีงามดีครับผม เกษตรกรหัดเลี้ยงอยากเลี้ยงมือใหม่ๆทุนหน่อยๆนะครับกับพ่อ
เออ
ทักมาได้ครับผม
เรียนอยู่ เอาไปเลี้ยงเนี่ยตัวงามสิ
พ่อได้ ครับ เอาไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อยอดกันไหม
พ่อตาแก่แล้วเลยอยากปล่อยให้หมดสามตัว
ครับ ครับผม ครับ ผู้ใดอยากมาเอาไปเมดเก่ามาเอาไปเมดครับผม ทั้งสามตัวเลยครับ
ครับนี่ทั้งสามตัวเลย
ครับผม
เอาเลย
โอ้สวยดีครับคุณก็ได้สวยดีกัน
ตัวนี้สวยดี ผิวไปเกลี้ยง
ครับ
ดีมั้ย
แข้งขาใหญ่ดีครับเล็บ
ไงคือกันบัด
เล็บใหญ่งามดีเลยครับเนี่ย
เล็บงามเล็บงามทุกตัวเด้
ครับ ครับ
เล็บแบบเดียวกันเล็บงามทุกตัวบัดเล็บโอ้ไม่กี่ลาย
สวยดีครับผมเนี่ยแข้งขาบนไทยชัดเลยครับผม งามดี อืมงามงามครับก็จะงามครับ ซื้อซื้อสองได้สามครับผม
ใช่หนาคักๆเนี่ยหนาคักๆ
เดี๋ยวนะครับเด้อ สวยดีครับผม
ขายจนจะออกลูกหรือว่าเพิ่มว่าขายได้
เอาคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดทักทายให้แม่ด้วยนะครับ